สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่จะนำมาเสนอและพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องราวของทีมชาติกัมพูชาเลยนะครับ หลักๆจะเป็นกัมพูชาแล้วก็ซึ่งเราจะมาพูดถึงสถิติในการแข่งขันของทีมชาติกัมพูชาที่เคยเจอกับทีมชาติมาเลเซียมา ซึ่งนับจากสถิติที่เคยพบกันมากัมพูชาสามารถเอาชนะได้แค่สองครั้งแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้ง นอกนั้นก็เป็นชัยชนะของมาเลเซียซะทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ทีมชาติกัมพูชาเองใช้โค้ชจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ก็คือโคจิเกียวโตคุนั่นเองนะครับ ไหนๆก็คุยเรื่องโค้ชแล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาคุยเรื่องโค้ชของแต่ละประเทศนะครับ ว่าเขาจะใช้โค้ชของประเทศอะไรบ้างในศึกอาเซียนครับครั้งนี้นะครับ เริ่มกันที่ประเทศไทยของเรานะครับ ก็ใช้โค้ชชาวญี่ปุ่นมาทาสดะอิชินั่นเองนะครับ แล้วก็มาเลเซียนะครับ ก็คือโค้ชเปามาติบิเซนเต้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นโค้ชชาวสเปนนั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ซึ่งทีมชาติสิงคโปร์ก็ใช้โค้ชจากประเทศญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ ซึ่งสิงคโปร์โค้ชที่ใช้ก็เป็นโค้ชซึโตโมะโอกุระนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นโค้ชของประเทศกัมพูชานะครับ ก็คือโค้ชโคจิเกียวตัวขุนั่นเองนะครับ แล้วก็แล้วก็โค้ชชาวติมอร์เลสเต้นะครับ ชิมงเอลิสเซเซ่นะครับ มาต่อกันที่ทีมชาติเวียดนามนะครับ ทีมชาติเวียดนามใช้โค้ชชาวเกาหลีใต้นะครับ ก็คือคิมซังซิกนั่นเองนะครับ แล้วก็อินโดนีเซียก็เช่นกันนะครับ ก็ใช้โค้ชจากเกาหลีใต้เช่นกันนะครับ ก็คือโค้ชชินแทยองนะครับ ซึ่งใช้มาร่วมๆน่าจะ สอง ปีแล้วนะครับสำหรับโค้ชชินแทยองคนนี้นะครับ และต่อมาเป็นทีมชาติฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับ ซึ่งทีมชาติฟิลิปปินส์ก็ใช้โค้ชชาวสเปนเช่นกันนะครับ คาเบนยาสนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นทีมชาติเมียนมาครับ ซึ่งใช้โค้ชเมียวเลียงวินนะครับ ซึ่งเป็นชาวพม่านั่นเองนะครับสำหรับทีมชาติพม่า แล้วก็ประเทศลาวนะครับ ใช้โค้ชฮาฮยอนจุนนะครับจากเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งโค้ชส่วนใหญ่ ที่ชาวอาเซียนเรียกใช้ตัวนะครับ ก็เป็นโค้ชชาวเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าโค้ชที่มาจากเกาหลีใต้ ก็จะเน้นความแข็งแรงแข็งแกร่ง และความฟิตของนักเตะนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ ทีมนะครับ ก็มีความฟิตและก็ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ เพราะว่าโค้ชชาวเกาหลีใต้ส่วนมากอาจจะเป็นแนววิ่งสู้ฟัดซะมากกว่านะครับ แล้วก็เอเวอเรสหรือว่าค่าเฉลี่ยของนักเตะที่โค้ชชาวเกาหลีใต้เรียกมาก็จะมาก็อยู่ประมาณอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่สถิติการพบกันของทีมชาติกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียนะครับ ซึ่งพบกันมาทั้งหมด สิบแปด ครั้งนะครับ ส่วนมากจะเป็นทีมชาติมาเลเซียนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับ แล้วก็มีเสมออยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นกัมพูชานะครับที่สามารถคว้าชัยชนะไปสองครั้งนะครับ ซึ่งในเกมที่เขาเจอกันครั้งแรกย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็เป็นกัมพูชาที่แพ้ให้กับมาเลเซียไปด้วยสกอร์ เก้า ประตูต่อ สอง นะครับ และก็นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นกัมพูชานะครับที่สามารถเอาชนะมาเลเซียไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง แล้วก็นัดที่ สาม เป็นนัดถัดมาพบกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็เป็นมาเลเซียนะครับที่ชนะกัมพูชาไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็เป็นมาเลเซียเช่นเคยนะครับที่เอาชนะกัมพูชาไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเกมนี้กัมพูชาก็เสมอกับมาเลเซียไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นั่นเองนะครับ และก็นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นัดนี้กัมพูชามีชัยเหนือมาเลเซียนะครับ กัมพูชาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่งนัดนี้ต้องบอกว่าผลงานของกัมพูชาทำได้ดีมากครับ แล้วก็นัดถัดมาเจอกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นมาเลเซียที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และก็นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มาเลเซียอัดกัมพูชาไปด้วยสกอร์ เก้า ประตูต่อ ศูนย์ ซึ่งนัดถัดมาก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาเลเซียกัมพูชาแพ้คาบ้านให้กับมาเลเซียด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ เจ็ด นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพัน นี่เองนะครับ แล้วก็เป็นมาเลเซียที่สามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันสอง ก็เป็นมาเลเซียเช่นเดิมนะครับ สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ และนัดถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด มาเลเซียชนะไปได้ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ ศูนย์ นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ เป็นมาเลเซียที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และก็นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก แล้วก็เป็นกัมพูชาเช่นเดิมนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด กัมพูชาแพ้ให้กับมาเลเซีย หนึ่ง ประตูต่อ สาม และก็นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด มาเลเซียชนะกัมพูชา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และก็นัดถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กัมพูชาแพ้ให้กับมาเลเซีย หนึ่ง ประตูต่อ สาม และก็นัดล่าสุดซึ่งเป็นนัดสุดท้ายที่เจอกันมาเลเซีย สี่ กัมพูชา ศูนย์ นะครับ เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่า สอง ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แล้วก็ แล้วก็วันนี้มาลุ้นกันนะครับ ภายในไม่กี่กี่ชั่วโมงข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ว่าทีมใดจะสามารถเก็บชัยชนะได้มากกว่านะครับ แล้วก็คุณผู้ชมมีความรู้สึกและความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดติดตามฝาก Subscribe กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ